สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War นั่นเอง ไปลุยกันในโหมด campaign เหมือนเดิมครับ King Select Map Order Campaign นะครับ 74%แล้ว ภารกิจที่ 27 Diversion นะครับ เราจะได้เจอกับ Chaos Unit นั่นเอง ตั้งทัพกันนิดนึง สิ่งที่เราได้มาตอนนี้นะครับก็คือVampiric Soul นั่นเอง ซึ่งพี่อาร์มจะต้องใช้ไหม Barrier Snow Squall ออก อ่ะ มันซ้อนทับกันไม่ได้นะครับ ระหว่าง Glacius Fleshing กับ Vampiric Soul นะครับเอาเป็น Vampiric Soul มาแล้วกัน ใส่เรกลงไปประมาณนี้ครับ โอ้ เราต้องสู้กับฝั่ง Chaos นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เตรียมตัวดีๆครับ เราจะได้เจอกับฝั่ง Chaos ทั้งหมด เราอาจจะใช้ unit แบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้ อาจจะต้องจัดให้มันสมดุลนิดนึงนะครับ Spearton เมอริก Miner Hustler archidon Vampiric Soul Salvager Smithy แล้วพี่ยามขอเป็น Barrier มา แบบนี้แล้วกันนะครับ เอ๊ Miner Hustler ไม่ต้องก็ได้เพราะมี Salvager Smithy แล้วนะครับ เอา unit เข้ามาได้อีกหนึ่งคนนะครับ Spearton spawn แล้วกันนะครับ โอเค เราน่าจะพร้อมแล้วลุยเลย นี่คือการเผชิญหน้ากันระหว่าง Order และ Chaos นะครับ อ่ะ ไปเก็บคริสตัลกันไป แต่ฝั่งเรานี่ขอนักธนู2มาก่อนครับ ไปเอาป้อมกลางมาเลย คนเก็บแร่ขอ 8 คน ภัยคุกคามแบบใหม่ ภัยคุกคามแบบใหม่ครับ นี่คือโมโรไค นายจะมาทำอะไรกับเราเพื่อน ถอยครับผม ไม่โดนหรอก ยิงไปได้เงินไหม เฮ้ยไม่ได้ครับ มันเป็นผีเสก unit ที่เป็นผีทรงผีเสกเราจะไม่ได้เงินนะครับ พี่กลับบ้านด่วนคนเนี้ย คนนี้กลับก่อนเลย เฮ้ยได้ไหม ได้Salvager Smithy ได้ตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ยับยับครับ ใส่กันยับยับเอ๊ะเดี๋ยวก่อน มันได้หรือไม่ได้เนี่ยเอ้บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้นะ โอ้โหพี่เข้ามากันเยอะมาก เดี๋ยวก่อน ฮัลโหล ถ่ายกลับบ้านก่อนเลยครับ เอา Spearton ออกมา ตอนนี้เราก็พยายามยิง unit เขาก่อนนะครับ โอ้เขามีผีพงผีพิษด้วย ผีเขาเยอะแยะมากมาย Spearton ออกมาแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยว Jugger Knight เขาเดินกลับบ้านอย่างนั้นเหรอ เป็นฮีโร่เหรอ เป็นฮีโร่หรือเปล่าไม่รู้ครับ ตอนนี้เราก็ Salvager Smithy ทำงานแบบยับยับ แต่ว่าเราต้องเอา unit ของเราไปขวางทางผีพิษเขาก่อนนะครับ ตอนนี้นะ ฮิวให้เราหน่อยเพื่อน เมอลงเมอริก โอ้โห ฮิวไม่อยู่ครับ บ้านเราจะแตกแล้วครับ พี่เขาโหดจริงๆ ไม่เป็นไรไม่แตกหรอก การซุ่มโจมตีจะจบภายใน 7 วินาที 6 วินาทีนะครับ อ้าว จบแล้วเหรอ เฮ้ย เนื้อเรื่อง พี่ยามไป skip นะ เดี๋ยวจะไป spoil นะครับ ไม่เอา 27 ก็จบแบบง่ายๆ อย่างนี้เหรอ แค่ตั้งรับการโจมตีนะครับ โอเค เอาอะไรดีSalvager Smithy ภารกิจที่ 28 ครับ United Trip ครับ เผ่าคนป่านั่นเอง ขอเช็คทัพนิดนึงกองกำลังแบบนี้ก็สู้ได้อยู่นะ ดูดเลือดมันโอเคอยู่แล้วล่ะ Spearton มา จริงๆ เซตเดิมก็ใช้ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยก็เอา Spearton ไปด้วยนั่นแหละเนาะทำลายฐานของศัตรูนะครับ โอ้ย Sickle Ward ครับ เอาละธนูระดูดเลือดนะครับจวบจาบครับ ดูดเลือดจวบจาบ อือหือ ถอยครับ ยังไม่ทันไรเลยครับ ต้องถอยซะแล้ว เรามีเดี๋ยวเราก็ได้ นักธนูนั่นเองเนาะนักธนูคนที่2อะไรแบบนี้ เฮ้ยเพื่อนเราดูดเลือดนะ เราดูดเลือดครับเราได้ดูดเลือดเราจะต้องกลัวอะไรใครครับนักธนู3 3ก็บุกต่อเลยครับเราจะได้เจอกับ Sickle Bear ด้วยนะภารกิจนี้นะครับ เอานักธนูมาก่อน แล้วก็คนเก็บแร่โอ้เขาวิ่งมาบุกทีละคน2คนแบบนี้สบายเราเฮ้ยเริ่มไม่สบายแล้วครับ Sickle Bear มาแบบนี้ถอยก่อนปล่อยมันตีบ้านเราไปนั่นแหละเดี๋ยวเรายิงหน้ามันครับถือว่าได้ heal ไปในตัวด้วย Sickle Bear คนเดียวจะทำอะไรเราได้ครับ ขอถามหน่อยแต่ถ้ามีนักธนูมาด้วยก็ไม่แน่แล้วนะ Sickle Bear ต้องกลับบ้านแล้วครับเราได้ heal เลือดฟรีๆเลยครับ โอ้โหธนูปักขนาดนั้นยังไม่ตายฝั่งศัตรูยึดป้อมไปแล้วป้อมกลาง ยิงหน้ามันเราได้ heal นะครับ ไม่กลัวครับใครจะมาเราก็ไม่กลัวครับเราขอป้อมกลางแล้วนะเพื่อนโอเค Spearton ออกมาครับจำเป็นต้องมี Spearton บ้างละ Spearton archidon เมอริก3 unit นี้สามารถสร้างพร้อมกันได้นะมันไม่จำเป็นต้องรอคิวนะครับ เดี๋ยวเรารอนิดนึงครับเรารอเอาคริสตัลให้ได้อีกสักหน่อยนึงก่อนนี่ไงได้ละคริสตัลต้องได้150ครับเพราะเรากลัวนะธนูเขายิงเรา นั่นแหละเปิดเข้าไปเดี๋ยว Sickle Bear ก็ตาย Sickle Bear ตายคือจบเลยหรือเปล่า ถ้าจบเลยจะขอบคุณมากตอนนี้ Spearton spawn เราออกมาช่วยแล้วนะครับ เมอริกพี่จะไปไหนไกลขนาดนั้น เราไป shield ให้ก็ได้นะ เนี่ยเปิดโล่กันนักธนูให้ก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด heal ด้วยโอ้โหอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะเมอริกไม่ใช่ตัวแทงก็มันเป็นตัว heal แต่ตอนนี้ต้อง heal ให้ตัวเองก่อน ตายจริงๆด้วยตัวนี้ ไม่น่าเลยถอยนิดนึงเอ้ยเขาไม่มาเขาไม่มาเขาไม่มาระบุครับตายไหมครับไม่ตายครับแค่เห็นก็ว่าตายค่อยๆสร้าง unit ไปเรื่อยฟืบเปิดโล่ เปิด barrier Sickle Bear มาอีกแล้วเรายืนตั้งรับแบบนี้ไว้แล้วกันเฮ้ย Sickle Bear อย่าทำอย่างนั้นโอ้โหตายยับ Sickle Bear ไล่โจมตี archidon เรานะครับอย่าสิอย่าไล่โจมตี archidon เรา พี่จะไปไหนครับพี่เมอริกครับมา heal ให้ตัวนี้ครับเอา heal ผิดอีกครับ เขาไปไหนกันเมอริกมั่วละ Sickle Bear เดินหงอยกลับบ้านครับถ้าเป็นซอสวาดมานี่สบายเลยนะ Sickle Bear ยังเดินไม่ถึงบ้านเลยแต่ไม่เป็นไร เราจะชนะแล้วล่ะเราจะชนะมันตรงนี้แล้วครับเพราะว่า เมอริกเราเยอะนะครับ heal กันยับยับ heal กันล้นล้นนะ Salvager Smithy มันดีแบบนี้ครับฆ่าเขาเราก็ได้เงิน unit เราตายเราก็ได้เงินคืนนะครับ จบเกมแล้วล่ะเพื่อนมันจบแล้ว Sickle Bear มาแล้ว ไม่ทันแล้วล่ะ Sickle Bear ป้อมแตกก่อน อัพอะไรดี แน่นอนว่าจะต้องไปทาง Salvager Smithy เหมือนเดิม แล้วถ้าพี่อาร์สามารถขึ้นเป็น Population Explosion ได้นี่จะโหดมาก เอาละครับ ภารกิจที่ 29 Reunion of Rebel นะครับเขาเรียกว่าการกลับมาของกองทัพปฏิวัตินะครับทำลายรูปปั้น Magic Kill ทำลายรูปปั้น Magic Kill เหรอเพราะเราอาจจะได้เจอ Magic Kill ใช่ไหมเอาละเซตยังเป็นเซตเดิม แต่ว่าผีป้อมนี้พี่ยามยังต้องเอาไปไหมไม่ต้องก็ได้นะครับ ถ้าไม่เอาผีป้อมไปเอาอะไรไปดี นี่ละกัน Healing Wand แล้วกันนะครับ จะได้ heal ยับยับลุย โอ้โห ตังตั้ง 5,000 น่ะไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรเลยครับผมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนภัยคุกคามแบบใหม่ Miner Hustler ครับฝั่งนู้นก็ใช้ Miner Hustler เหมือนกันเหรอซึ่งพี่อาว่าเราก็น่าจะพอสู้ได้ไหม archidon เนี่ยจะต้องเอามาแบบเยอะๆเดี๋ยว Spearton ออกมาอีกสักคนหนึ่งเนาะเราก็จะออกไปสู้แล้วนะครับชนะไหมไม่รู้ไปก่อนครับโอ้เข้ามาแล้วครับมีเขามี Healing Wand ด้วยครับภัยคุกคามแบบใหม่ Healing Wand ครับ เราก็ มีนะ Healing Wand อะเรามีเป็นตัว heal เมอริก heal ด้วยนะครับโอ้โหบึ้มใส่ครับจอมเวทเขาครับจอมเวทมาวุ่นวายอยู่กับเรานี่ก็ได้ไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โห ถอยกลับบ้านด่วนฝั่งเขามีเมอริกแฮะคอยบึ้มบึ้มใส่เราเอ้ยไม่ใช่เขามีเมจิกคิวนะครับคอยบึ้มใส่เรานั่นเอง เราจะใช้นี่ช่วยนะครับ Castle archidon นั่นเองของเรามีซาเวเจอร์ซัมมิตี้นะครับอย่าลืมนะ แล้วเราจะ heal ครับ heal ไล่ครับโอเค เดี๋ยวจอเวทก็ตาย heal ไม่ทันหรอกเรายังมี barrier อยู่นะแต่ว่าไม่เป็นไรเอาป้อมกลางก่อนครับ ไม่ต้องไปไหนไกล ตั้งรับกันตรงนี้ก่อน heal กันก่อนheal กันก่อนเอาคริสตัลมาก่อนครับคริสตัลช้ามาก เพราะว่าเราจะเอาเป็น ต้องรีบเร่งเมอริกออกมาก่อนนะครับเอามา heal นั่นเองแต่ถ้าเราไม่ไปบุกเขาเนี่ยเขาก็จะตั้งตัวได้นะเดี๋ยวจอมเวทเขาออกมาอีกนะครับตอนนี้ กองทัพเรา100เต็ม100แล้วนี่มันต้องลุยแล้วล่ะ เปิดโล่ เปิด heal นั่นแหละ heal กันตรงนี้แหละ ทางฝั่งเขานี่ระเบิดใส่เราบึ้มบั้มเลยครับระเบิดอย่างเดียว ไม่เป็นไรเราก็น่าจะมีตายบ้างนะครับไม่ใช่ตายบ้างหรอกเราตายกันเยอะเลยแหละ เราต้องถอยยาวแล้วล่ะตอนนี้เรียกได้ว่าถอยกลับเข้าบ้านครับกองกำลังเขาเริ่มรวมตัวกันได้ละ ไม่เป็นไรให้เขารวมตัวกันไปให้เขาบุกเข้ามาตีบ้านเรานั่นแหละเข้าแผนเข้าทางเราครับ เราก็จะมีฮิวตรงนี้เขาได้ยิงบ้านเราก็ยิงไปครับปล่อยเขายิงไป archidon เขาโหดเหลือเกินตอนนี้เราไม่มีคริสตัลนะครับ เราจะทนอย่างนี้ไปก่อน ทนละนี่ไงเราได้จอเวทเขาละฮิวอะไรเพื่อนตายไป จะได้จอเวทคนนั้นไหมครับลุ้นลุ้นลุ้นเรามาลุ้นกัน ไม่ได้ฮะไม่ถึง เอ้ยได้อยู่จอเวทคนนี้ ตายโอเคถ้าตายละกลับมาตายละกลับมาตายละกลับมา เปิด barrier ถือว่าโอเคนะบุกไปครั้งนี้ได้น้ำได้เนื้อมากนะครับลุยต่อครับ แม้ถ้าเกิดเอา พวก unit ป้อมออกมาเนาะพวก spawn ต่างๆอะเนาะจะดีมากเลยนะครับ heal กันสักเล็กน้อยครับเรามีเมอริก heal ให้ด้วยเรามี2 heal ครับ double heal เรายังไม่สามารถโจมตี เจ้าพวกนักธนูเขาได้เลยนะยังไม่สามารถที่จะยิงธนูไปทะลวงไปถึงเขาได้นะครับเปิด shield ไว้เปิด shield เปิดโล่ไว้ครับ ถอยครับ โอ้โหจะไหวไหมเนี่ย ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ กลับบ้านเลยครับ สลับกันบุกอย่างนี้ แต่เราแทบไม่เคยได้ป้อมเขาเลยแต่คราวนี้เราจะได้ป้อมเขา โอเค ยิงกันไป เปิดโล่ครับ ไล่บุกไล่ตีครับ บุกไปบุกกลับกันรอบที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะ เฮ้ย โอ้โห จอเวทต้องเอาจอเวทแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ปล่อยไม่ได้ครับ โอกาสดีๆต้องฆ่าครับ จอเวทนี่อันตรายมาก ไม่ทันซะละ ตอนนี้เราก็ Healing Wand บวก Healing Wand นะครับสองฝั่งปะทะกัน Healing Wand ใครจะโหดกว่ากัน ฝั่งเราก็สู้เต็มที่เหมือนกันนะเนี่ย แบบว่าพยายามลุยพยายามยิงธนูถ้าเกิดเอาเรกมานี้จะดีมากนะครับ เปิดโล่กันก่อนอะ จอเวทตายไปซะอีกนิดนึงครับ ตอนนี้ skill กำลัง cooldown ครับ โอ้โห ถอยกลับก่อน ฝั่งเขาก็เรานี่ช้ำพอๆกัน แต่เขาเหมือนจะช้ำกว่านะครับ ของเรายิ่งเราฆ่าเขาได้เราก็ยิ่งได้เปรียบนะ เราจะเอาพวกเนี่ยแหละเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวซอสวาดนะครับ เราจะเอาซอสวาดเขานั่นเอง เราฆ่าซอสวาดเขาได้เราก็ได้ตังค์อ่ะ มา Healing Wand ลงเข้าไปครับ เดี๋ยวลงตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ โอ้ไม่ทันแล้วครับ ทันสิ ไม่ทันได้ไงครับ แล้วก็ไปครับ เปิดเป็นโล่ unit เราได้เปรียบ ไม่เป็นไร ฝั่งนู้นก็โดนบุกอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องพยายามตั้งรับการบุกของเรา นั่นแหละ เดี๋ยวก่อน ตัวนี้มา เปิดโล่มาป้องกัน สเปียตอนนะครับ แล้วก็อย่าลืม heal ด้วย เยี่ยม พอโล่หมดก็เอาคนนี้มา อ้าว ไอคนนี้ก็โล่ cooldown อยู่ ไม่เป็นไร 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 ชิลเปิดโล่ โอเค เปิดโล่ให้ นั่นแหละ แล้วก็ Healing Wand ลงไป มีโล่ให้อีก โอ้โห การบุกแบบต่อเนื่องครับ แบบ combo เปิด heal ให้อีก ไม่ใช่เปิด heal เปิดโล่ เปิดโล่ก่อนเปิดโล่ เปิดโล่ให้ครับ เปิดโล่กันยัดหน้า archidon กันตรงนี้เลยครับ เรียกว่าหยามมาก ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะ น่าจะจบประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยืนกันไว้ครับ ตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยว ระเบิดอะไร จอมเวทเหรอ โอ้โหกำลังเสริมมาอย่างเพียบ โอเค ถ่วงเวลาไว้สักคนหนึ่งถ่วง โอ้ถ่วงไม่ไหวด้วยเว้ย คนเก็บแร่อยู่ในบ้านแล้วเราก็ยิง เปิด heal เราน่าจะไหวอยู่นะครับ แต่ archidon เรา เอ้ยไม่ใช่ แต่ไม่ใช่ archidon คนเก็บแร่เราน้อยมันก็ทำให้ castle archidon เราน้อยตามไปด้วยนะ โอ้จอเวทมาบึ้มใส่บ้านเราครับ นี่คือการบุกครั้งสุดท้ายแล้วครับพี่อาร์มจะเอาคนเก็บแร่ไปบุกด้วย ถึงแม้จะเป็นคนเก็บแร่ก็สามารถที่จะทำ damage ได้ เอาป้อมให้เรียบร้อย รอ skill ทุกอย่าง รอเวททุกอย่าง cooldown แล้วเดี๋ยวลุยเลย เข้าไปก็เปิด barrier ก่อน แล้วก็เปิด Healing Man มาแล้วครับผมกองทัพคนเก็บแร่ครับ ฮีเวนเข้าไปครับฮีเวนจับจับเขายิงเราไม่เข้า จบ เยี่ยม ช่วยกันตีบ้านหน่อยคนเก็บแร่ไถบ้านครับคนเก็บแร่ก็สามารถสู้ได้นะ เรียบร้อยโอเคครับผมภารกิจถัดไปเป็น Majestic Mine นั่นเองนะครับทำลายรูปปั้นคนเก็บแร่นะครับเดี๋ยวก็เรียกได้ว่าภารกิจที่29นี่ผัดกันบุกไปบุกมานะครับมันมากครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะครับขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม